สวัสดีครับ เรื่องเล่ารับอรุณพบท่านในเวลานี้ของทุกเช้านะครับ เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เชื่อว่าบางคนจะได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน อย่างน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีเค้าโครงคล้ายๆกัน ผู้ชายเจ้าของร้านขายปลาคนหนึ่งเขามีแผงขายปลาอยู่ในหมู่บ้าน ร้านเขาก็มีลูกค้าพอสมควรนะครับ วันหนึ่งเขาไปซื้อไม้กระดานมาแผ่นหนึ่งพร้อมด้วยสีแล้วก็พู่กัน พอทาสีพื้นเสร็จเรียบร้อยเขาก็บรรจงเขียนข้อความลงไปว่า ที่นี่มีปลาสดขาย เขียนเสร็จยืนเอียงคอดูฝีมือตัวเองด้วยความชื่นชมอยู่ครู่เดียวครับ ยังไม่ทันจะยกป้ายขึ้นติด ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเดินผ่านมา เพื่อนก็ถามว่า เอ็งจะเอาป้ายไปติดที่ไหนเนี่ย เขาก็บอกว่าก็ติดที่ร้านนี่แหละ เพื่อนยืนอ่านตัวหนังสือในป้ายแล้วก็โคลงหัวแล้วก็บอกว่า จะบ้าเหรอ ก็เอ็งจะติดตรงนี้ แล้วทำไมจะต้องบอกว่าที่นี่ ลบคำว่าที่นี่ออกซะเถอะวะ เดี๋ยวใครเขาเห็นเขาก็จะหาว่าปัญญาอ่อน เขาเห็นจริงตามที่เพื่อนบอกครับ จัดแจงลบคำว่าที่นี่ออก ป้ายก็เลยเหลือเพียงคำว่ามีปลาสดขาย เขียนเสร็จสรรพเรียบร้อยกำลังจะยกป้ายขึ้นติด เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินผ่านมา เอียงคอดูแล้วก็ถามว่า เอ็งจะเอาป้ายไปติดที่ไหนวะ เขาก็ตอบแบบเดิมครับก็ติดที่นี่แหละ เพื่อนบอกว่า แล้วทำไมจะต้องเขียนว่ามีด้วยล่ะ คนเขาก็เห็นอยู่ทนโท่ว่ามันมีปลาอยู่นั่นน่ะ ถ้ามันไม่มีเขาก็ไม่เห็น ลบคำว่ามีออกซะเถอะอายเขาว่า พูดจบแล้วก็จากไป เจ้าของร้านขายปลายืนพินิจอยู่ครู่เดียวเขาก็เห็นดีเห็นงาม ลบคำว่ามีออก ป้ายก็เลยเหลือเพียงแค่คำว่าปลาสดขาย ป้ายฝีมือของเขากำลังจะถูกยกขึ้นติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินผ่านมา ถามอีก ป้ายอะไรของเอ็งวะ เขาก็บุ้ยปากให้ดูแทนคำตอบ เพื่อนยืนมองแล้วก็เอามือปิดปากหัวเราะคิกๆแกนี่สงสัยจะบ้า ไปเขียนว่าทำไมว่าขาย ถ้าไม่ขายจะเอามาวางไว้ทำไม ใครเขาก็รู้ว่าร้านแกเป็นร้านขายปลา เอาปลามากองไว้กองเบลอเบลา ยังไงมันก็ต้องขายไม่ใช่แจก เพื่อนเดินหัวเราะคิกๆจากไป เจ้าของร้านขายปลาพินิจดูป้าย แล้วเขาก็ใช้สีลบคำว่าขายออก ป้ายก็เลยเหลือเพียงแค่คำว่าปลาสด ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว สีที่ป้ายกำลังจะแห้งเขาเตรียมตัวที่จะติดป้ายครั้งหนึ่ง เพื่อนอีกคนหนึ่งผ่านมาอีกครับ มายืนเอียงคอดูป้ายที่กำลังจะถูกตอกตะปูติดกับต้นเสาร้าน ทำปากขมุบขมิบอ่านป้าย ปลาสด ปลาสด ปลาสดเหรอ เฮ้ยนี่แกคิดว่าคนซื้อเขามองไม่ออกหรือไงว่าปลามันสดหรือปลามันเน่า เขามีปัญญาดูกันทุกคนแหละ ทำไมจะต้องบอกว่าสดโอ้ สงสัยจะบ้า ว่าแล้วก็เดินส่ายหัวบ่นพึมพำจากไป ชายเจ้าของร้านขายปลาก็ปาดเหงื่อที่เริ่มจะไหล แล้วก็ใช้แปรงจุ่มสีลบป้าย เหลือเพียงคำเดียวครับคือคำว่าปลา ใกล้เที่ยงแล้วครับคราวนี้เขายกป้ายขึ้นเตรียมจะตอกตะปูพอดี มีเสียงดังมาจากข้างหลัง พอหันไปดูก็เห็นเพื่อนมายืนหัวเราะมองป้ายฝีมือเขาแล้วก็บอกว่า บ้าแน่ๆมึงบ้าแน่ๆเลย คนก็เห็นอยู่ว่าที่กองอยู่นั่นน่ะมันปลา ไม่ใช่หัวเผือกหัวมัน สงสัยจะปัญญาอ่อนกลัวคนไม่รู้จักปลา จะบ้า ใครไม่เห็นได้หัวเราะกันกลิ้งแน่ ท่านผู้ชมครับครู่เดียวป้ายก็เหลือเพียงแค่สีพื้น ไม่มีตัวหนังสืออะไรเลย คนไทยรุ่นเก่าสอนไว้ไม่ผิดหรอกครับ คือคำว่ามากหมอมากความ มีคนไม่น้อยที่เป็นแบบเจ้าของร้านขายปลาก็คือล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มต้นเพราะขาดความเชื่อมั่นในตนเองครับ มีตำราหรือผู้รู้สอนกันไว้มากมายเกี่ยวกับการสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เอาง่ายๆครับไม่ต้องไปเข้าคอร์สอบรมอะไรให้เสียเวลาเสียสตังค์เริ่มต้นถ้าจะทำอะไรเนี่ยครับ ถ้าจะทำอะไรเริ่มต้นก็คิดวิเคราะห์สิ่งที่คุณกำลังจะทำด้วยพื้นความรู้และประสบการณ์ที่คุณมีอยู่ ถ้าไม่มั่นใจจะปรึกษาผู้รู้ที่รู้จริง ไม่ใช่ปรึกษาคนรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับปรึกษาผู้รู้บ้างแต่อย่าถึงขนาดที่ทำให้ไม่เหลือความเป็นตัวตนของตัวเองเลย จะทำอะไรก็ตามครับวางแผนให้รัดกุมให้รอบคอบ ถ้ามั่นใจแล้วก็อย่าแกว่งครับลุย ชีวิตของเราเรากำหนดเองครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบโปรดแชร์ อย่าลืมกดติดตามติชมเป็นกำลังใจกันบ้างนะครับและถ้าพบเรื่องราวดีๆที่อยากจะแบ่งปันก็กรุณาแบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างแต่อย่าลืมบอกที่มาด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติให้เครดิตกับเจ้าของเรื่อง ขอบคุณล่วงหน้าครับ ต้องลากันแล้ว เดี๋ยวตอนสายๆพบกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงของข่าว ฟังความจริงกับสื่อกลาง ทำงานอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของคุณ พรุ่งนี้เวลานี้พบกันใหม่ เรื่องเล่ารับอรุณสวัสดีครับ